สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีครับทุกคน นะ สวัสดีครับ อืม มา สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วอ่ะโอเคสวัสดีครับ ร้อยกว่าทน เออ มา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  สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ฝนตกไหมครับฝนตกไหมฝนตกบอทุกคน อืม ฝนตกไหมเมื่อเช้านี้ฝนตกไหม อยู่ที่นี่ฝนตกนะครับ เมื่อเช้านี้นะ เออสวัสดีครับ ดีค่ะ อืม เดี๋ยวนะ หกเก้าโอ้ย นี่เคอีเมื่อเช้านี้รูดแตกบนล่างเลยนะครับหกกับเก้า อืม นี่เคอีรูดแตกเลยนะครับเมื่อเช้านี้อู้ให้หกห้าออกหกเออให้หกหกออกหกห้า สวัสดี ตกเยอะเลย อ๋อใช่ไหมครับอืม ตกใช่ไหมอยู่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็ตกตกนิดเดียวไม่ไม่ได้เยอะนะครับสวัสดีครับก็ขอคนแชร์ด้วยนะ อืม เอ่อหุ้นนิเคเมื่อเช้านี้นะครับหุ้นนิเคเมื่อเช้านี้ รูดรูดแตกพอให้หกหกมันออกหกห้า เออหนึ่งหนึ่งเก้า พอให้เก้าสามมันออกเก้าหนึ่งนะครับหุ้นน่ะส่วนมากทุกคนจะรูดเอาอยู่แล้วตกค่ะขอบคุณนะครับสวัสดีครับทุกคนอืมตกใช่ไหม เออสวัสดีครับ ตกอยู่ค่ะเพราะผมยาวแล้วอะ อืม คือน่ารักแท้ครับเดี๋ยวพอจะไว้ผมยาวดีไหม <laughs> ยังไม่ได้มีเวลาไปตัดเลยนะครับอืม เดี๋ยวพอจะไว้ผมยาวดีไหมเป็นผู้หญิง เอฟ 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 ตัวเล็กๆ <laughs> ใครที่เข้ามาแล้วใครยังไม่ได้สามตัวรัฐบาลปอปล่อยไปแล้วนะครับในกลุ่มในกลุ่มปอก็ปล่อยนะครับในกลุ่มใครที่ยังไม่ได้ ชัยภูมิตกค่ะ อะไรนะ ไปหาซื้อ ยังไงเอ่ยหยุดแล้วค่ะน้องปอใช่ไหม อ่าพอเห็นทุกไลฟ์เลยใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้สามตัวรัฐบาล นะครับใครที่ยังไม่ได้สามตัวรัฐบาลนะ เดี๋ยว ปอจะให้ปอปล่อยไปแล้วแหละเลขตัวหนึ่งแล้วก็เลขสามตัวเลขสามตัวไม่ไม่ต้องอะไรนะสวัสดีค่ะน้องปอหน้าใส่แค่คำมือนี้โอ้ไม่ใส่นะครับใครที่อยากได้เลขสามตัวนะครับให้กดหนึ่งทิ้งไว้หรือใครยังไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าปอปล่อยเลขปอปล่อยงวดนี้ปอปล่อยก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันไปเอ่ออะไรนะขอรัฐบาลด้วยค่ะกดแชร์ให้ปอหน่อยคนละสามแชร์นะครับหน้าใสมากหน้าไม่ใสนะครับหน้าไม่ใส อืม หนวดเข่าก็ขึ้นนะครับกากสากอยู่พี่น้อง ผมไว้ผมยาวตีดังปอสันไม่น่าจะไว้นะครับไม่น่าจะไว้เดี๋ยวดูก่อน อืม ถ้าเรา ไว้เลยค่ะเออถ้าเราไว้อ่ะจะมีจะสวยไหมทุกคนอืม จะสวยไหม <laughs> ผมยาวอะไรอย่างเงี้ย เออสวัสดีค่ะทุกคนใครที่ยังไม่ได้สามตัวรัฐบาลกดหนึ่งให้ปอนะเดี๋ยวเดี๋ยวปอจะบอกท้ายคลิปนะครับเพราะว่าวันนี้มีลาวด้วย แล้วก็ มีฮานอยนะครับสามตัวรัฐบาลใครยังไม่ได้แต่สามตัวรัฐบาลอ่ะปอไม่อยากให้ทุกคนไปเน้นที่สามตัวเอ่อไปไปไป ไปหวังกับมันมากนะครับเพราะว่าสามตัว เนาะ ก็ก็รู้อยู่ว่ามันไม่มีโอกาสถูกเลยมีโอกาสถูกแค่นิดเดียวนะคะบางคนดวงจริงๆก็ถูกบางคนไม่มีดวงก็ไม่ถูกสามตัวนะครับอืม เราต้องยึดหลักตามความเป็นจริงปอก็บอกตามความเป็นจริงนะครับผม ยังไม่ได้รัฐบาลเดี๋ยวปอจะเขียนปอปล่อยไปแล้วนะคะปอปล่อยให้ไปหาซื้อแล้วในกลุ่มปอก็ปล่อยปอปอก็ปล่อยให้ไปหาซื้อแล้วนะครับเพราะว่างวดนี้ปออาจจะปล่อยไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อน อืมได้แล้วค่ะน้องปอตัวกลับด้วยใช่ไหมเออของปอไม่ซื้อตัวกลับเพราะว่าปอคิดว่ามันจะมาบนก็เลยไม่ซื้อตัวกลับดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปลียงเดี๋ยวเปลืองเงินไปอีกนะครับเดี๋ยวเปียงพนะพี่น้องอืมทุกคนเห็นลิงก์หน้าไลฟ์สดไหมสามตัวรัฐบาลเดี๋ยวปอจะให้หลังจากที่ให้ฮานอยกับลาวเสร็จนะครับอืม เพราะว่าเราเราทำเป็น step step ไปเนาะเดี๋ยวคนจะงงเอออันนี้สับไปอันนี้สับมาอันนี้ขออันนี้อะไรอย่างเงี้ยกดแชร์ให้ปอหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอืม เป็นกำลังใจให้ด้วยใครที่เห็นแล้วกดหนึ่งมาให้ปอหน่อยนะครับเห็นเห็นลิงก์ก็ ไปซื้อ ช่วยกันนะครับช่วยกันไปซื้อให้หน่อยเด้อพี่น้องจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดหรือเพิ่มเพื่อนไปก็ได้นะนะครับมีแนวทางมีอะไรให้ด้วยวันนี้มีนอยกาชาดด้วยใครใครเคยเล่นนอยกาชาดบ้าง เดี๋ยวปอจะให้นอยกาชาดด้วย ในกลุ่มได้แล้วค่ะโอเค อืม ในกลุ่มได้แล้วใช่ไหมอืม ใครเล่นนอยใครเคยเล่นนอยกาชาดบ้าง เดี๋ยวปอจะให้นอยกาชาดด้วยนะ ผมยาวสวยใช่ไหม สวัสดีค่ะน้องปอสวัสดีครับผมอืมเราก็ต้องเป็นเสียงแอปแบลอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นซิลพี่น้องยิ้มแห้งกับอะไรเก็บ มันเป็นปวดปวด เดี๋ยวปอจะให้นอยกาชาดด้วยนะครับ ใครใครที่อยากได้นอยกาชาดใครเคยเล่นนอยกาชาดบ้าง วันนี้มีลาวครับมีลาวปกตินะ เออ กาชาดเนาะ เออกาชาด นอยปอจะให้นอยกาชาดแล้วก็จะนอยปกติเราด้วยนะ เดี๋ยวปอจะเขียนให้ก่อน สวัสดีสามร้อยกว่าท่านนะครับกดแชร์ให้หน่อยนะคนละสามแชร์นะครับ อืม ผมเกิดใหม่นะครับทุกคนผมเกิดใหม่เยอะมาก นะครับปอ ปอปอหาผมเนี่ยผมเกิดใหม่เยอะมากตอนแรกผมร่วงนะครับ เจ๊ปอ ไลแล้วค่ะเย่เย่วันนี้ทันเจ๊ปอไลแล้ว <laughs> ไม่ต้องเอิ้นเจ๊บ่ต้องเอิ้นเจ๊หญิง บ่ต้องเอิ้นเจ๊อืมเอิ้นพี่ปอเจ๊มันดูแบบ มันดูยังไงอะมันดูมันดูไม่โอเค <laughs> มันดูยังไงอะเออมันดูไม่สวย ใช่ไหม ปอไม่ชอบคำว่าเจนะทุกคนอืมน้องปอก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ปอก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวปอจะเขียนนอยกาชาดให้นอยกาชาดแล้วก็นอย ปกติให้ด้วยนะครับวันนี้มีให้เราไหมให้ครับให้เราเหมือนกันผมยาวสวยจังใช่ไหม เออปอไม่รู้ว่าปอจะไว้หรือเปล่านะครับอาจจะไว้เป็นผู้ชายผมยาวแอบแอบหรือเปล่า อืม นอยกาชาดปอเขียนนอยถูกไหมนี่เออปอเขียนกาชาดถูกอยู่เนาะ อืม เออ นอยกาชาดนะครับแล้วก็นอย เดี๋ยวใครรอสามตัวรัฐบาล เดี๋ยวปอให้หลังจากที่หลังจากที่ให้เสร็จนะครับเดี๋ยวปอจะให้นะครับทุกคนไม่ต้องกลัวนะได้เลขกันทุกคนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มอยากเข้ากลุ่มกดเก้าไว้นะครับ อืมกดเลขเก้าไว้เด้อพี่น้องเด้อ นอยกาชาดเนาะให้ กำลังตั้งใจเขียนให้ทุกคนอยู่ นะครับ ซื้อได้ซื้อได้ทุกอย่างเลยนะครับซื้อได้ทุกอย่างเลย นะครับ เดี๋ยวปอจะทำให้ทุกคนแบบเข้าใจง่ายๆสวัสดีสามร้อยกว่าท่านนะครับอุ้ยอยากเข้ากลุ่มเยอะจัง
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
โอเคไหม นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะบอกนอยกาชาดแล้วก็ ตัดเลข อืมปากกาแดงก็หมดเนาะทุกคน อ่ะ เออ อ่ะเดี๋ยวพอให้แคปหน้าจอ อืมอ่ะ ฮานอยกาชาดนะครับใครที่ออกไปก่อนไม่เห็นเลขนะครับอย่ามาว่าปอว่าไม่เห็นนะครับโอเคไหมนะครับบางคนออกไปแล้วไม่ดูให้จบไม่ฟังให้จบนะครับพอพอเลขออกมาแล้วปอลงเลขที่มันถูกนะครับก็บอกว่าไม่เห็น น้องปอขอนอยปกติค่ะเนี่ยครับนอยปกติ เนี่ยปอเขียนให้แล้วนอยปกติพิเศษปกติ วี ไอ พี คือเด่นสองกับแปดนะครับศูนย์ สอง หกตัดเล่นด้วยก็คือสอง ศูนย์ สอง หก แล้วก็สองตัวเน้นแปด เจ็ดนะครับส่วนนอยกาชาดนะครับส่วนนอยกาชาดก็เด่นที่เจ็ดกับแปดนะครับเก้า เจ็ด แปดนะครับตัดเล่นด้วยก็คือเก้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด แปดนะครับแล้วก็ สองตัวเน้นที่แปด สองนะครับผม อืมส่วนนอยปกตินี่ตามนี้เลยทุกคนเห็นอยู่เนาะแคปหน้าจอไว้หน่อย อืม แคปหน้าจอไว้หน่อยนะครับ ตอนถูกนอยเล่นเออเล่นเล่นทุกนอยเลยค่ะอู้ใช่ไหมแสดงว่าถูกเยอะ พี่คนนี้นะเห็นตลอดนะครับเพราะว่าแกมาแกมาคอมเมนต์บอกตลอดว่าเล่นกับ เล่นกับบ้านมังกรอยู่นะครับอืม แกจะถูกเกือบทุกวัน <laughs> แกก็จะได้แล้วแกก็มารีวิวอย่างนี้แหละ เราพัฒนาเดียวนะครับเราพัฒนารอก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวปอให้แคปหน้าจอฮานอยกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะงงปอทำคนละแผ่น เพราะว่าอันนี้จะเป็นพวกนอยอันนี้จะเป็นพวกนอยเลยนะครับวันที่หกเดือนห้าหกสี่นะครับถูกเนาะ นะครับน้องปอมีราวพัฒนาไหมคะมีครับเดี๋ยวปอลงให้เดี๋ยวปอเอาให้นะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ทุกคนแคปหน้าจอก่อน อืม เดี๋ยวให้ทุกคนแคปหน้าจอค่ะ อ่ะแคปหมดแล้วนะเดี๋ยวไปลาวพัฒนา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปลาวพัฒนาก่อน <laughs> ปออาจจะลายมือไม่สวยนะทุกคน <coughs> นอยกาชาด <coughs> นอยกาชาดนอย เฉพาะกิจบอกน้องปอ น่าจะใช่นะครับจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์เลยนะถ้าอยากลองเล่นจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์เลยนะครับกลับบ้านมังกรเลย อ่ะสำหรับลาวพัฒนานะครับวันนี้เด่นที่ห้ากับหนึ่งนะครับสามตัว อยู่ที่หกห้าสามนะครับตัดเล่นด้วยนะก็คือหกห้า หกสามห้าสามนะครับพอคิดว่าห้าสามยังเหลืออยู่ วันนี้นะวันนี้มีสายด่วนด้วยนะ วันนี้มีสายด่วนด้วยเดี๋ยวงวดที่แล้วสายด่วนให้ห้าสี่ออกห้าสามงงมากเลย เออ ตัดเล่นด้วยสองตัวเน้นที่หนึ่งเก้านะครับสองตัวเน้นที่หนึ่งเก้านะครับ อืมใครอยากซื้อราวหรือฮานอยกาชาดหรือฮานอยปกติที่เราเล่นอยู่จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเลยสองตัวจะบาทละเก้าสิบแปดนะครับสามตัวจะบาทละเก้าร้อยนะครับ อืมจิ้มลิงก์เลยนะครับบ้านบ้านมังกรจ่ายจริงจ่ายชัวร์ไม่มีโกงนะครับโกงมาบอกปอได้เลยนะครับ เราเข้ามากี่งวดแล้วครับมันก็สลับกันครับบางงวดก็ไม่เข้าบางงวดก็เข้าครับเออถ้าใครไม่แน่ใจกับตัวกับตัวที่ปอให้ก็รูดเอาห้ากับหนึ่งนะครับอืม ก็มีสลับไปมาครับบางครั้งก็หลุดบางครั้งก็อันนั้นนะครับปอก็จะไม่โกหกทุกคนนะครับบางครั้งก็หลุดบางครั้งก็เข้า นะครับปอจะไม่ไม่โกหกทุกคนว่าเข้าสิบงวดติดแล้วนะห้าสิบงวดติดแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะว่าเนาะปอเอ่อปอให้ความจริงใจกับคนที่มาดูไลฟ์สดมากกว่านะครับอืม แชร์แล้วค่ะนะครับอ่ะ สามตัวรัฐบาล นะครับสามตัวรัฐบาล กดเลข สามขึ้นมา หาหนึ่งง่ามมาสั่นอืม ปอคิด งวดเนี้ยลาวพัฒนาปอยังชอบห้าสามอยู่เลยระวังนะลาวพัฒนามันจะชอบเอาเลขเดิมๆมาออก อืม แชร์ด้วยนะครับสามตัว ใครอยากได้สามตัวรัฐบาลกดเลขสามขึ้นมา ปอปล่อยไปแล้วแหละปอปล่อยหลายครั้งละนะครับปอพูดหลายครั้งละ นะครับ อืม เออสามตัวรัฐบาลแป๊บนึงนะทุกคน กดสามขึ้นมานะครับกดสามขึ้นมาเลยรอเลยแป๊บนึงนะครับ สามตัวรัฐบาล ให้ชัดๆ ไปหาซื้อด้วย หกสิบห้าค่ะ พิมพ์สามขึ้นมานะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไปเข้ากลุ่มเด้อ เดี๋ยวไม่รู้ เดี๋ยวพลาดการติดตามนะครับ เออ เดี๋ยวพลาดการติดตามนะจ๊ะ พอปล่อยไปแล้วนะครับ เราจะปล่อยรัฐบาลอีกหนึ่งรอบก็คือ สิบสี่ สิบสี่ พฤษภาเลยนะครับ ก็คือชุดเต็มนั่นแหละ เดี๋ยว สวัสดี กดออกแล้วก็เข้าเข้าใหม่ครับ กดออกแล้วเข้าใหม่เดี๋ยวมันจะได้เข้าพอดี <coughs> พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะ สามตัวนะครับ ใครชอบค่อยซื้อ ใครไม่ชอบไม่ต้องซื้อนะครับ เพราะว่าสามตัวเนี่ยปอจะบอกทุกคนเสมอว่ามันมีโอกาสเข้าที่น้อยมากนะครับเอ่อสองตัวกับสามตัวปอก็จับปอก็จับให้คล้ายกันนะครับสองตัวกับสามตัวปอก็จับให้คล้ายกันนะครับ กดแชร์ให้คนถึงสี่ร้อยคนให้ปอหน่อยนะครับสำหรับใครอยากแทงหุ้น เอ้ย ใครอยากแทงรัฐเอ่อใครอยากแทงฮานอย หรือว่าลาวนะครับ จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเลยสองตัวบาทละเก้าสิบแปดนะครับสามตัวบาทละเก้าร้อยเออ ไม่มีที่ไหนแล้วนะครับ อืม จ่ายบาทที่แพงแพงเวอร์นะครับ เออ จ่ายบาทที่แพงเวอร์แชร์ให้หน่อยนะ เดี๋ยวปอจะปล่อยนะครับปอปล่อยรัฐบาลปอปล่อยไปแล้วสองตัวสามตัวหนึ่งหนึ่งชุดสองตัวหนึ่งชุด จะปล่อยอีกหนึ่งรอบคือวันที่สิบสี่เลยนะครับ คือปล่อยวันที่สิบสี่เลยนะนะครับ คือปล่อยวันที่สิบสี่เลยปอขอคนแชร์หน่อยนะสามตัวเราก็ให้ฟรีๆนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ใครอยากซื้ออยากแทงนะครับ กับบ้านมังกรก็จิ้มลิงก์เข้าไปเลย ไม่โกงนะครับ จ่ายจริงจ่ายชัวร์ไม่โกงโอนไวด้วยนะครับสี่ร้อยกว่าท่านกดแชร์ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวปอให้แคปหน้าจอนะครับ ใครชอบตามไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับสามตัวมีโอกาสเข้าน้อยนะปอไม่อยากให้ความหวังกับใครว่าเออสามตัวฉันเข้านะสามตัวฉันสามตัวฉันเข้านะฉันแม่นสามตัวอะไรอย่างเงี้ยอืมอันนี้อันนี้อันนี้ปอจะไม่ขออวยตัวเองนะครับ ให้ดูกันเอาเองนะครับอ่ะสามตัวรัฐบาลงวดนี้ อืมปอปล่อยไปแล้วแหละ คือสองตัวปอปล่อยไปเลขแปดห้านะครับสามตัวไปหาซื้อเก้าแปดห้านะครับ ซื้อห้าบาทสิบบาทก็ได้ ซื้อยี่สิบสามสิบก็ได้ ไม่ต้องเน้นเยอะ เราไปเน้นที่สองตัวคือตัวนี้ อืม แต่ปอแต่ปอกลัวตัวนี้มา เออ ได้รัฐบาลห้าแปดแล้วค่ะน้องปอครับผม อืมเอ่อเด่นตัวนี้ ลองตัวนี้นะ อืมเก้าห้าใครชอบบ้าง ใครชอบเก้าห้าก็ ก็ซื้อได้ไม่เป็นไร นะครับ สี่ร้อยสิบเจ็ด ท่าน แคปหน้าจอให้ด้วยเป็นหลักฐานนะครับ เดี๋ยวจะว่า อู้พอเลขออกมาแล้วมาลงนู่นนี่นั่น โอ้รำคาญบางคนไม่เห็นเนาะทุกคน เออ ขอบคุณนะคะน้องปอ ซื้อติดไว้ก็พอนะครับ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อลอตไม่ต้อง ไม่ต้อง เอ่อ ซื้อ ซื้อตอดอใต้เอานะ ซื้อใต้เอา อืม ได้แปดห้ามาสองใบแล้วค่ะ ครับ รวยๆเฮงๆนะ โอเคแล้วเนาะ อืม แคปหมดแล้วนะ ลาวปอให้แล้วนะ เออ อ่ะ ลาว ลาวอีกหนึ่งรอบ ฮานอยไปแล้วละยังคะ ฮานอย ฮานอยเดี๋ยวปอให้อีกหนึ่งรอบครับ อืม อันนี้ลาว อันนี้ฮานอย ใครอยากลองเล่นฮานอยกาชาดนะครับ จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเลย งวดที่แล้วออกเก้า เก้าสิบเอ็ด อ๋อใช่ไหมเลย ใช่ไหม อืม เก้าแปดห้ากับแปดห้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับผม อืม อ่ะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปแล้ว สายด่วน สายด่วนลาวเหรอ สายด่วนลาว ปอจะให้ประมาณ ให้ประมาณทุ่ม ทุ่มสิบนาทีได้ไหม มันจะปิดก่อนไหมอ่ะ อืม ทุ่มสิบนาที ขอบคุณนะครับ เออ ลาว ลาวพอให้น้อยๆ เพราะว่าปอให้สายด่วนด้วย อืม นะครับ อ่ะ อ่ะ น้องปอใจดี ใจดีเย็น น่ารักค่ะ จะ ใจ น้องปอใจดี ใจเย็น น่ารักค่ะ ขอบคุณนะครับอ่ะเดี๋ยวปอจะลงไลฟ์แล้วนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันตอนประมาณทุ่มสิบนาทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย